ครับก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อร้านใน Grab food ซึ่งเราจะเปลี่ยนในมือถือเลยนะครับ เราจะไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ แต่แนะนำก่อนนะครับ ร้านค้าทุกร้านหรือคนที่ทำเกี่ยวกับโซเชียลนะครับ ผมบอกไว้เลยครับ เราควรจะมีโน้ตบุ๊กอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้สำหรับทำงานแก้ไขหรือทำอะไรเนี่ยมันสะดวกมันง่ายนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อร้านในมือถือ ซึ่งมันสามารถทำได้ทั้งสองแบบทั้งในคอมพิวเตอร์และก็ในมือถือ แต่วันนี้ผมจะมาสอนในมือถือให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับลุย เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็จะเข้า มาแก้ไขชื่อร้านกันใน มือถือนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ เราไปที่ Google นะครับ Google นะครับ ตัว G ตรงกลางจอขาวๆนี่นะครับ แต่ ผมไม่แน่ใจว่ามือถือที่เป็น Android ของแต่ละคนมันเป็นแบบผมไหมฮะ เพราะผมตั้งไว้แบบนี้นะครับ ก็กดเลยครับ .grab นะครับ .com แบบนี้นะครับ แล้วก็มากด ด้านบนนะครับคำว่า search ตัวบนสุดเห็นไหมครับ กด search มาแล้ว ตึง เฮ้ย พิมพ์ผิดโทษทีนะครับ เอล เมื่อกี้มันพิมพ์ผิดนะครับ .grab .com นั่นแหละครับ เอาละครับ ทีนี้มาหน้านี้นะครับ อยู่ดีๆเราจะไปใส่ตรงนี้เลยไม่ได้ถูกไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องเข้าระบบก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ต้องกดปุ่มนี้เข้าไปก่อนนะครับ กดปุ่มไปเลยครับ เข้าระบบ ตรงนี้ทำอะไรครับ ช่องแรกขวามือนะครับ โปรดใส่ หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้ใส่เลยครับ พอใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือแล้ว ให้ฉันยอมรับนะครับ เมื่อฉันยอมรับแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่สักนิดหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยเบลอทีหลัง นะครับ มันจะมีขึ้นคำว่าถัดไปนี่นะครับ ให้กดคำว่าถัดไป ปึ๋ง นะครับ เอาละทีนี้ฟังช้าๆนะครับ ตอนนี้ ทางแก๊ปเขาบอกแล้วว่า ให้ใส่รหัส 6 หลักที่ส่งไปยังมือถือเบอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็ไปเปิดมือถือ ดู ข้อความที่ทาง Grabfood ก็ส่งมานะครับ ผมมีโทรศัพท์ 2 เครื่องนะครับ อีกเครื่องหนึ่งอ่ะผมใช้อีกเบอร์ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ที่ผมสอนอยู่เนี่ยเปิดดูนะครับ ผมก็จะเปิดอีกตัวดูนะครับโอเคผมจะใส่นะครับ มันจะมีรหัสมาทั้งหมด6ตัวนะครับเนี่ยครับเราใส่ ทีนี้มันก็เข้าหน้านี้แล้วนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย ไปที่ไหนต่อล่ะทีเนี้ย ตรงนี้มีอะไรดูก่อน เมื่อกี้จะเห็นสังเกตว่าจะมีขีด3ขีดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเลยนะครับ ตึ้งเห็นไหมครับมี partner ร้านอาหารเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ กดเลยครับ เอาละครับทีนี้มาดูหน้านี้นะครับฟังช้าๆดูช้าๆค่อยๆดูนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆครับใช้นิ้วจิ้มเลื่อนไปเลยครับ เลื่อนไป การจัดการร้านค้านี่ครับตรงนี้ครับ หัวข้อนี้ทั้งหมดนะครับนี่ที่เราเห็นนี่ นะครับ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับการจัดการร้านค้านะครับเพราะฉะนั้นให้เรามาดูหัวข้อนี้ครับต้องการ แก้ไขข้อมูลร้านเห็นไหมครับ นี่แหละครับกดเลยครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ จากนั้น ตรงข้างบนนี่ไม่ต้องดูอะไรมาดูตรงนี้นะครับผมจะเลื่อนมาเนาะ อ่านตรงนี้ดีๆเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะ โปรดทราบว่าหลังจากส่งแบบฟอร์มแล้วเราจะติดต่อคุณกลับไปผ่านทางอีเมล ก็คืออีเมลที่เราเคยลงทะเบียนนั่นเองนะครับเขาก็จะส่งเข้าอีเมลนะครับมาให้เราว่า ได้ทำการเปลี่ยนแปลงชื่อร้านค้าแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่แอปเพื่อไปดูว่าเขาเปลี่ยนแปลงจริงไหมนะครับเดี๋ยวมาพูดกันต่อเนาะโอเคอ่ะ ทีนี้ต่อเลยจากนั้นเราก็ใส่ชื่อร้านค้าเรานะครับใส่เลยครับ แต่อะไรก็แล้วแต่ชื่อสาขาส่วนใหญ่เขาจะบอกเป็นถนนนะครับเรา หรือไม่แน่ใจถ้าสาขาอยู่ในห้างอยู่ในต่างๆเนี่ยก็กดไปแล้วแต่ว่าตอนที่เราลงทะเบียนเราลงทะเบียนอะไรไว้นะครับอย่างเช่นของผมถนนลาดบำรุง ต้องการแก้ไขอะไรกดไปต่อนะครับคือเรากดที่ปุ่มช่องว่างนี่นะครับเนี่ยครับมันจะมีปุ่มช่องว่างแบบนี้นะครับให้เรากดไปที่กลางปุ่มนะครับแล้วมันจะมีเนี่ยข้อมูลเด้งขึ้นมานะฮะอุ้ยโทษ มีข้อมูลเด้งขึ้นมาเห็นไหมครับข้อมูลตัวล่างสุดนะครับที่เราจะกดใช้นะครับคือข้อมูลนี้ นี่นะครับ กดเลยครับตึงมันก็จะโดดเข้าไปอยู่ในช่องที่เรากดเมื่อกี้เอาละครับทีนี้ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนชื่อร้านนะครับ ตรงนี้เขาเขียนตัวอ่อนๆไว้ว่าอธิบายรายละเอียดสิ่งที่ต้องการแก้ไข พิมพ์เลยครับ ต้องการ เปลี่ยน ชื่อ ร้าน เป็น ชื่อร้านเป็นอะไรดี ครัว กระหัง ว่าชื่อเพราะนะครับจากนั้นเราก็กดส่งแบบฟอร์มนะครับ แต่วิดีโอที่ผมสอนเนี่ยส่งกดแบบฟอร์มไปไม่ได้เพราะว่าผมใส่ชื่อปลอมไว้นะครับก็ส่งกดแบบฟอร์มปุ๊บมันก็จะมีสัญลักษณ์ ถูกแล้วก็วงกลมสีเขียวขึ้นมา อันนั้นเป็นว่าจบขั้นตอนทั้งหมดนี้แล้วนะครับ นี่ก็คือการ เปลี่ยนชื่อ ใน Grab Merchant หรือ ร้านอาหารเปลี่ยนชื่อร้านอาหารของเรานั่นเองนะครับโอเคนะครับทุกคนไม่งงครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการ สอนวิธีการเปลี่ยนชื่อร้านนะครับใน Grab Food นะครับ ก็อยากจะฝากบอกหลายๆหลายๆท่านหน่อยนะครับสำหรับเราที่มามีส่วนร่วมด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามใน channel ของผมนะครับทีนี้ผมอยากจะ ฝากบอกนิดนึงนะครับเวลาเราดูวิดีโอนะครับให้ดูวิดีโอให้ครบหมดทุก EP นะครับแล้วเราจะได้ความรู้สูงสุดนะครับ บางคนเนี่ยดู ไม่ได้ดูตั้งแต่ EP แรกนะครับข้ามมาดู EP ที่ 4 ที่ 5 ที่ 2 ที่ 3 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมวันนี้ก็เลยอยากจะฝากบอกผ่าน งานสอนของวิดีโอตัวนี้นะครับให้ดูวิดีโอให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็วิธีดูวิดีโอนะครับผมจะบอกให้ก็คือ กลับไปที่channel ของผมนะครับแล้วไปดูคำว่า playlist นะครับ playlist เนี่ยมันจะแยก เป็นโฟลเดอร์เลยนะครับแยกเป็น playlist แต่ละ playlist นะครับแยกมาหมดเลย Grab Food ผมก็จะแยกไว้ Food Panda ก็จะแยกไว้สมมติตัวอย่างให้ดูเพราะฉะนั้นให้เข้าไปกดใน playlist นั้นนะครับแล้วเข้าไปดูตั้งแต่ EP 1 ถึง EP สุดท้ายนะครับว่าตรงไหนที่เราติดขัดถ้าเราติดขัดแล้วเราก็เข้าไปดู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 ไปกดดูนะครับดูให้ทั่วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากนิดนึงนะครับหลายๆคนเนี่ยพอดูแล้วบางคนก็ ถาม ตรงจุดนู้นจุดนี้ผมก็พยายามจะบอกว่าให้ดูให้ครบทุก EP ก่อนนะครับอย่าข้ามดู EP แล้วก็การดูวิดีโอจำไว้เลยนะครับ ผมพูดเรื่องนี้ตลอดนะครับเราเป็นคนไทยใจร้อนนะครับทำอะไรแล้วลวกๆอยากดูก็ผ่าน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  แล้วมันก็จะไม่เข้าใจนะครับผมถึงอยากจะฝากว่า ให้ดูวิดีโอช้าๆ ดูทุกขั้นตอนทำตามทุกขั้นตอนรับรองทุกคนก็จะได้ความรู้แน่นอนนะครับ มีความรู้กลับไปแล้วเราก็ไปแก้ไขไปทำอะไรได้นะครับ ก็โอเค อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นกำลังใจกันตลอดนะครับ แล้วมีอะไรเนี่ยผมก็จะมาสอนให้ตลอดนะครับ ใครที่กดกระดิ่งนะครับ ใครที่กดติดตามเนี่ยมันก็จะมี การแจ้งเตือนขึ้นมาในแอปของ YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่า เอ้ย ผมสอนอะไรแล้ววะ หรือใครก็ทำอะไรแล้วอะไรเงี้ย โอเค ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับ แชร์ไปเรื่อยๆนะครับ แชร์ไปเยอะๆให้ทุกคนได้เห็นนะครับ แล้วก็ทุกคนจะได้มีความรู้เหมือนกับเรานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ